ต่อสองมือ ฉึกฉัก
ฉึกฉัก ปูนปูน ปูน
ปูน ฉึกฉัก
รถไฟแล่นไปแล่นมา เสียงดังแว่วมา ปูนปูน ฉึกฉัก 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 ปูนปูน
ฉึกฉัก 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 ฉึกฉัก
เกาะสิลูก เกาะให้แน่นๆ สิลูก
สองมือว่ะ รถไฟจะมาปูน เดี๋ยวไปเที่ยวนอกห้องหน่อยสิ เดี๋ยวรถไฟจะไปดูข้างนอก
เร็วๆ เกาะให้แน่น เกาะให้แน่น เดี๋ยวตกขบวน เร็ว เร็วๆ เร็วๆ เร็ว อินเตอร์เกาะไว้ลูก เกาะไว้เร็ว อ้าว ไปเที่ยวข้างนอกแล้ว รถไฟไปเที่ยวข้างนอกแล้ว
อ่ะ ปูน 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 รถไฟไปไหนนะ
อ่ะ มันมวย มันมวย
มันมวย มันมวย รถไฟจะลอดถ้ำแล้วนะ
ไปเร็ว ไปเร็ว เร็ว เร็ว
เออ รถไฟทำยังไงจะลอดถ้ำได้ เกาะหลังไม่งั้น
ใครไปได้ เอาเฟสไปได้
เออ ต้องต่อแถวไปต่อทางโน้น แล้วไปต่อทางโน้นมา อ่ะ ต่อมา
อินเตอร์ไปต่อข้างหลังลูกไป
เอาไปรอดเลย อ่ะ เข้าทางโน้น ไปเข้าทางโน้น ไปเข้าทางโน้น
เออ เฟส
เฟสอีก อย่าให้โดนนะ ข้ามหัวโดนกระดานนะ
ก้มหัวลงลูก เอาหัวลง
สวนกันได้ด้วยเหรอ สวนไม่ได้ สวนไม่ได้
อ่ะ นิวไปสิ นิวทำได้ไหมลูก
อ่ะ นิวมา
อ่ะ นิวก้มหัวลง
อินเตอร์ไป
เบาๆ นิวเบาๆ ลูก
อ่า รอ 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 มาไป เดี๋ยวรอ รอเฟสรอ
คลาน คลานไป คลานไป อินเตอร์
อ่ะ ไป เฟสไป อ่ะ อินเตอร์มา
อินเตอร์กลัวอะไรอ่ะ
รอ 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 อ่ะ ไป เบา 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 ลงลูกลง
อ่ะ ไป เฟรม เฟรมอยากเล่น เฟรมอยากเล่น
ไป ไป เฟรมได้นะ อ่ะ เฟรมรอดมาเลย เลย อ่ะ
เร็ว เร็ว เร็ว
อ่ะ ไป โอ้ มาเร็ว ไปเลย อ่ะ เฟรมไป เฟรมไป เดี๋ยวรออินเตอร์ รอแถว ขึ้นไปต่อหลังไป
อินเตอร์มานี่ลูกมา
อ่ะ ต่อ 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 อ่ะ ไป เฟรมไป ไป เออ ไป ไป
ต่อแถวลูก ต่อแถว
อ่ะ รอ รอ
อินเตอร์นั่งลงสิ อินเตอร์ อินเตอร์จะไปไหม
อ่ะ ไป
อินเตอร์ไปไหม นั่งลงเร็ว
ใครไปต้องคลาน ถ้าไม่คลานเข้าไม่ได้ ไปต่อแถว เฟสต้องไปต่อหลัง เฟสไปต่ออินเตอร์
อินเตอร์ยึกยักจังเลย
นิวคลานไม่